โอ้ปวดแข้งปวดขา เดินก็ไม่ถนัดโอ้ยวันวันๆไม่ได้เป็นไออยู่ตรงนี้เลย อ้าวรีบไปไหนอ่ะ
ว่าจะมายืมตังค์ป้าสักสองพัน
เฮ้ย
เอ้าป้าไปไหนอะไหนว่าปวดขา
Mampu ku tahan, tapi sayang cinta cuma semalam, kini kau pergi.
เงินมันหายไปไหนหมดวะ
ป้ามาเขี่ยอะไรอยู่แถวนี้
เมื่อคืนอ้วกแถวนี้
เอ้าอ้วกแล้วทำไมมาเขี่ยอะไรแถวนี้
อือก็ควันปลอมมันหลุดไปด้วยแหละ
อ้าว <laughs> ป้าไปไหน
จะไปตลาดหาของกินสักหน่อยนึง
ไปตลาดได้อะไรมากิน
หมูตัวหนึ่ง
โอ้โห ไม่ธรรมดา กินได้ทั้งอาทิตย์เลยเนี่ย